ณวัดกลางสุพรรณบุรี แตกคนมาเต็มพื้นที่ สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วยการแสดงสดของต้นข้าวสุปรียา จากการแสดงสดของศิลปินเพลงลูกทุ่ง ต้นข้าวสุปรียา โดยเฉพาะในงานรำลึกปู่ศรเพชรศรสุพรรณชี้ให้เห็นว่ามีคนมามาก เรียกว่าวัดกลางแตก ความสำเร็จของการแสดงไม่ได้มาจากความสามารถทางดนตรีเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสมผสานกลยุทธ์การเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม และอารมณ์กับผู้ชมอย่างลึกซึ้ง หัวใจสำคัญของความสำเร็จนี้ประกอบด้วย 4 เสาหลัก ได้แก่ 1. การวางตนเป็นผู้สืบสานมรดก โดยประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนในการสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่ง และแสดงความเคารพต่อศิลปินระดับครูบาอาจารย์อย่างสม่ำเสมอ 2. ศิลปะการสร้างความผูกพันกับผู้ชม ผ่านการสื่อสารที่เป็นกันเอง มีไหวพริบ และให้เกียรติชุมชนท้องถิ่น ทำให้ผู้ชมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง 3. การเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ดังกรณีศึกษาปัญหาไมโครโฟนขัดข้อง ซึ่งเธอแก้ไขด้วยการเชิญผู้ชมขึ้นมาบนเวที เป็นการทลายกำแพงระหว่างศิลปินกับแฟนเพลง และตอกย้ำภาพลักษณ์ศิลปินของประชาชน และ 4. การสร้างเส้นเรื่องทางอารมณ์ ผ่านการคัดเลือกบทเพลงที่พาผู้ชมเดินทางตั้งแต่ความเศร้า ไปจนถึงความสนุกสนานเปี่ยมพลัง การแสดงของเธอจึงเป็นมากกว่าแค่คอนเสิร์ต แต่เป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมร่วมกันของชุมชนที่สร้างความทรงจำและความผูกพันในระยะยาว การสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม การแสดงของต้นข้าวสุปรียาถูกยกระดับจากการเป็นเพียงคอนเสิร์ต ให้กลายเป็นพิธีกรรมทางวัฒนธรรม ผ่านการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนในการเป็นผู้สืบทอดมรดกเพลงลูกทุ่ง การประกาศเจตนารมณ์ จุดเปลี่ยนสำคัญของบรรยากาศในงาน คือการประกาศบนเวทีว่าจะขอสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งต่อไป คำประกาศนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อครูศรเพชรศรสุพรรณ แต่ยังเป็นการวางตำแหน่งตนเอง ในฐานะทายาททางวัฒนธรรม ที่แบกรับมรดกของวงการเพลงลูกทุ่ง ซึ่งสร้างพลังและความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกับผู้ชมอย่างมหาศาล การเปิดตัวอย่างลึกซึ้ง แทนที่จะเริ่มต้นด้วยเพลงเร็วตามธรรมเนียมปฏิบัติ เธอเลือกเปิดการแสดงด้วยเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโชคชะตาและชีวิต ซึ่งมีท่อนร้องว่า ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต การเลือกเพลงนี้เป็นการสร้างสะพานเชื่อมทางอารมณ์กับผู้ชมในทันที โดยสื่อสารว่าเธอเข้าใจและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเช่นเดียวกับพวกเขา การแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ต้นข้าวสุปรียา แสดงความเคารพต่อศิลปินระดับตำนานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งเธอเคยกล่าวว่าเป็นนักร้องในดวงใจต้นข้าวตลอดไป และครูศรเพชรศรสุพรรณ การกระทำเหล่านี้ช่วยทำให้บทเพลงของศิลปินในตำนานยังคงมีชีวิตและส่งต่อไปยังแฟนเพลงรุ่นใหม่ ศิลปะแห่งการสื่อสารและการเข้าถึง พลังที่โดดเด่นที่สุดของต้นข้าวสุปรียา คือความสามารถในการเชื่อมต่อ และสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองกับผู้ชมจำนวนมหาศาล แม้บนเวทีขนาดใหญ่ที่ถูกเปรียบว่ายาวเหมือนสนามฟุตบอล ปฏิสัมพันธ์และการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง เธอจะใช้การสื่อสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เกิดช่วงเวลาเงียบ และดึงผู้ชมให้มีส่วนร่วมตลอดเวลา การใช้เวทีอย่างทั่วถึง เธอจะเดินไปทั่วเวทีและสบตากับผู้ชม ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนสำคัญของการแสดง การใช้ไหวพริบและมุกตลก การพูดคุยแซวเล่นเป็นส่วนสำคัญที่สร้างเสียงหัวเราะและความผูกพัน เมื่อเห็นพื้นที่ว่างหน้าเวที เธอจะแซวว่า ตรงนี้เว้นไว้ โอ้โห เตะตะกร้อได้เลยนะ ซึ่งเป็นการสร้างเสียงหัวเราะแทนการตำหนิ หรือเมื่อเห็นผู้สูงอายุกำลังเต้นอย่างสนุกสนาน เธอแซวว่า คุณแม่คะ สามีที่บ้านตาเขียวแล้วนะคะ ซึ่งสร้างความครื้นเครงไปทั้งงาน การให้เกียรติชุมชนและผู้จัดงาน ความสำเร็จของการแสดงถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความเคารพต่อชุมชนและธรรมเนียมท้องถิ่น การขอบคุณอย่างเป็นทางการ ในทุกการแสดง เธอจะกล่าวขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาส คณะกรรมการวัด ไปจนถึงเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ การเอ่ยชื่อบุคคล เธอให้ความสำคัญกับการเอ่ยชื่อผู้จัดงาน และบุคคลสำคัญในท้องถิ่น เช่น พ่อแขกแม่หนิง ซึ่งทำให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อรู้สึกเป็นคนพิเศษ และสร้างบรรยากาศของงานให้เหมือนงานบุญประจำหมู่บ้านที่ขับเคลื่อนด้วยใจไม่ใช่ธุรกิจ การให้เกียรติสถานที่ เธอยกย่องจังหวัดสุพรรณบุรีว่าเป็นเมืองหลวงของลูกทุ่ง ซึ่งเป็นการให้เกียรติรากเหง้าทางวัฒนธรรมของสถานที่นั้นๆ กรณีศึกษาปัญหาไมโครโฟนขัดข้อง เหตุการณ์สัญญาณไมโครโฟนขาดขาดหายหาย ประกอบกับเวทีที่ใหญ่ และมีผู้ชมหนาแน่นจนไม่สามารถลงไปหาแฟนเพลงด้านล่างได้ตามปกติ การแก้ปัญหา แทนที่จะหยุดการแสดง หรือแสดงความไม่พอใจ เธอตัดสินใจประกาศเชิญชวนแฟนเพลงที่ต้องการถ่ายรูป หรือมอบรางวัล ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ผลลัพธ์และการวิเคราะห์ การแก้ปัญหาเชิงวัฒนธรรม การตัดสินใจนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยเทคนิค แต่เป็นการใช้วัฒนธรรมลูกทุ่ง ที่เน้นความเข้าถึงง่ายและไม่ถือตัวเป็นหัวใจสำคัญ การเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ปัญหาทางเทคนิคได้สร้างช่วงเวลาพิเศษที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในการแสดงที่ราบรื่น บรรยากาศเปลี่ยนจากความกังวล ไปเป็นความตื่นเต้นที่ผู้ชมได้มีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด การทลายกำแพง การกระทำนี้เป็นการทลายกำแพงทั้งทางกายภาพและจิตใจระหว่างศิลปินกับแฟนเพลง เปลี่ยนสถานะของผู้ชมจากผู้รับสารมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง และความไว้วางใจ การกล้าเชิญคนจำนวนมากขึ้นบนเวที สะท้อนถึงความไว้ใจอย่างสูงที่เธอมีต่อแฟนเพลง ว่าจะให้ความร่วมมือและไม่สร้างความวุ่นวาย ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน การเดินทางทางอารมณ์และเกียรติยศของลูกทุ่ง การแสดงถูกออกแบบให้เป็นเหมือนการจำลองชีวิตจริงผ่านบทเพลง โดยพาผู้ชมเดินทางผ่านอารมณ์ที่หลากหลาย ความหลากหลายของบทเพลง รายการเพลงมีความหลากหลายสูงเพื่อตอบสนองผู้ชมทุกกลุ่ม เพลงดังของตัวเอง เพลงของศิลปินระดับตำนาน เพื่อเป็นการรำลึก การจัดเพลงตามคำขอสดหน้าเวที เพลงแหล่ ซึ่งเป็นการให้เกียรติรากเหง้าของเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริง โครงสร้างการเล่าเรื่องทางอารมณ์ การวางลำดับเพลงถูกคิดมาอย่างดี ช่วงซาบซึ้ง เริ่มจากเพลงเศร้าอกหักรักสลาย เพื่อเรียกน้ำตา ช่วงให้กำลังใจ ต่อด้วยเพลงที่ให้กำลังใจคนสู้ชีวิต เช่น คนสู้แล้วดิ้นรน ซึ่งกระทบใจคนจำนวนมาก ช่วงปลดปล่อย ปิดท้ายด้วยเพลงเร็วและสนุกสนาน เชิญชวนให้ผู้ชมลุกขึ้นมาเต้น รวมทั้งขึ้นมาเต้นบนเวที เป็นการส่งท้ายด้วยพลังงานบวก และความหวังที่สร้างความผูกพันระยะยาว กิจกรรมส่งเสริมและการมีส่วนร่วมของแฟนคลับ นอกจากการแสดงบนเวที ต้นข้าวสุปรียายังได้ใช้เวทีเพื่อประชาสัมพันธ์ และขอบคุณแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ การโหวตจากไทยรัฐทีวี ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการโหวตที่เพิ่งสิ้นสุดลง และรอการประกาศผล การโหวตจากอสมท ไทยโหวต เชิญชวนให้แฟนคลับร่วมโหวตในรายการของอสมท ซึ่งมีรางวัลเป็นทองคำ โดยระบุว่าขณะนี้ได้รับมาแล้ว 2 ก้อนจากทั้งหมด 5 ก้อน และต้องการแรงสนับสนุนเพื่อให้ได้อีก 3 ก้อนที่เหลืออยู่ มากกว่าคอนเสิร์ต คือประสบการณ์ร่วมของชุมชน การแสดงสดของต้นข้าวสุปรียา คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของเสน่ห์แห่งการแสดงสดที่เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนได้ ความไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้น เช่น ปัญหาไมโครโฟน กลายเป็นสิ่งที่สร้างความจริง และความรู้สึกมีชีวิตให้กับการแสดง การผสมผสานระหว่างพรสวรรค์ ความอบอุ่นเป็นกันเอง การแก้ปัญหาที่เกิดจากความเข้าใจในวัฒนธรรม และความเคารพอย่างสุดหัวใจต่อผู้ชมและมรดกเพลงลูกทุ่ง ได้หลอมรวมให้การแสดงของเธอกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน เป็นคำสัญญาแห่งความสุข และความทรงจำที่ผู้ชมจะไม่มีวันลืม พร้อมกับคำทิ้งท้ายที่สร้างความผูกพันระยะยาวว่า เดี๋ยวปีหน้าอย่าลืมมาเจอกันอีกนะจ๊ะ ข่าวริมคลอง